ทำดีกับคนที่ดีกับเราก็พอ
บางคนตำหนิทุกสิ่งที่เราทำ แต่บางคนเป็นกำลังใจให้ทุกสิ่งที่เราคิด เลือกคนใกล้ชิดในชีวิตให้ดี เพราะเขาอาจจะทำให้เรามีกำลังใจ หรือบั่นทอนจิตใจเรา
เราไม่สามารถเปลี่ยนนิสัยของคนอื่นได้ครับ แต่สามารถเพิ่มหรือลดระยะห่างของความสัมพันธ์กับคนอื่นได้ตามใจชอบ ถอยห่างคนที่ไม่ให้เกียรติเราครับ ให้ความสำคัญกับคนที่ให้ความสำคัญกับเราก็พอแล้ว นี่แหละครับคือการให้ความสำคัญกับตัวเอง
ลูกเอ๋ย พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่า การคบมิตรดี ก็จะทำให้ชีวิตของเราดี การคบคนชั่ว ก็จะทำให้ชีวิตของเราชั่ว ถ้าเราคบโจร เราก็จะเป็นโจร ถ้าเราคบคนบุญ เราก็จะเป็นคนบุญ เพื่อน ไม่จำเป็นต้องมีมากหรอก แต่ขอให้มีคนหนึ่ง ที่เขาปรารถนาดีกับเรา หวังดีกับเรา โดยที่เขาไม่ได้หวังผลอะไรตอบแทน นั่นแหละ คือมิตรแท้ ดังคำพระพุทธทาสท่านว่า อันเพื่อนดีเพียงหนึ่งถึงจะน้อย ดีกว่าร้อยแต่คอยริษยา อันเพื่อนดีเพียงหนึ่ง ดูน้อยด้อยราคา ยังมีค่ากว่าน้ำเค็มเต็มทะเล ขอเจริญพร
ในเมื่อคนที่มองเราไม่มีคุณค่า แล้วจำเป็นด้วยหรือที่เราจะมองเขาให้มีราคา ต่างคนต่างอยู่ก็แค่นั้น ทำดีกับคนที่ดีกับเราก็พอ
ให้ใจกับคนที่เขาจริงใจกับเราก็พอ ไม่ต้องโลกสวย ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีใครคบ ถ้าหาความจริงใจจากใครไม่ได้อะก็ไม่ต้องคบใคร สบายใจสุด ฝากไว้ให้คิด
You're sick of my madness. Don't you tell me what I supposed to do. You're better off without me. Don't you tell me what I supposed to do. When I'm walking on the streets half naked. It's part of me, it's part of me. When I'm making my brain makeup.